นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ ห้า ประเด็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ เออร์ลิงฮาลันด์คมรามุสฮอยลุนสบาย ห้า ประเด็นแมนยูโดนแมนซิตี้บุกขยี้ ไม่ผิดไปจากความคาดหมายที่เมืองแมนเชสเตอร์ยังคงเป็นสีฟ้าอีกตามเคยแม้เกมดาร์บี้แมตช์ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมจะอุบัติขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแต่เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ยังแสดงให้เห็นว่ามีศักยภาพเหนือกว่าทีมเพื่อนบ้านชนิดที่เทียบกันไม่ได้และบุกคว้าชัยไปแบบสบายเท้า สามประตูต่อศูนย์ชนิดที่พวกเขาน่าจะสอยตะข่ายได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ เราไปดูห้าประเด็นว่ามีอะไรกันบ้าง ประเด็นที่หนึ่งแม็กควายอีแวนคู่เซนเตอร์ผีแดง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวางเกมรับในเกมนี้ด้วยการใช้แฮร์รี่แม็กควายกับจอห์นนี่อีแวนสวมบทคู่เซนเตอร์ฮาฟพร้อมทั้งเลือกใช้งานวิกตอร์ลินเดเลิฟรับบทแบ็กซ้ายโดยที่เซอร์คิโอเลกิลอนหล่นไปนั่งสำรองข้างสนามร่วมกับลาฟาเอลวารานนอกจากนี้อันโตนิโอซึ่งฟอร์มย่ำแย่ก็ถูกดรอปไปเป็นตัวสำรองโดยมีคริสเตียนอิลิกเซนออกสตาร์แทนเคนเนตี้กาเซมิโลที่เจ็บข้อเท้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในเกมนี้รวมแล้วผีแดงปรับโพสามรายจากเกมเฝ้าบ้านเฉือนชนะโคเปนเฮเกนวุดวิดหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมแชมเปี้ยนลีกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ประเด็นที่สองเรือใบสลับโผครึ่งโหล แมนซิตี้ปรับทัพตัวจริงรวมหกตำแหน่งจากเกมแชมเปี้ยนลีกนัดบุกไปสยบยังบ่อยสามประตูต่อหนึ่งเมื่อวันพุธ สำหรับพ่อค้าแข่งหกรายที่กลับมาออกสตาร์ทให้เรือใบสีฟ้าประกอบไปด้วยไคลวอลเกอร์ ยอสโก กูดิโอ จอห์นสโตน แบร์นาโดซิลวา คูเลียน อวาเลส และฟิลโฟเดนด้านมานูเอล อาแคนจีพลาดเกมนี้เนื่องจากติดโทษแบนหลังได้รับใบแดงแมตช์เฝ้าบ้านสยบไบรตันสองประตูต่อหนึ่ง ประเด็นที่สามฮอยลุนต้นเหตุแห่งหายนะ เป็นภาพที่ชินตาไปแล้วที่แมนซิตี้บุกมาข่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกตามเคยตลอดการฟาดแข่งใน สี่สิบห้า นาทีแรกอาจเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อยสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ทีมรักตกเป็นรองก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่รามุสฮอยลุนมือไวใจเร็วไปคว้าโรดี้ล้มในกรอบเขตโทษจนทำให้ทีมเจ้าบ้านเสียลูกจุดโทษอย่างช่วยไม่ได้แม้เกมบุกกับโคเปนเฮเกนองเดรโอนาน่าจะเซฟลูกจุดโทษพาทีมคว้าสามแต้มได้อย่างเฉียดฉิวก่อนจบเกมอึดใจเดียวแต่ก็ไม่อาจตำหนินายทวารทีมชาติแคเมรูนได้เลยที่ป้องกันการสังหารจากเออร์ลิงฮาแลนด์ไม่สำเร็จสำหรับฮอยลุนนอกจากยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้แล้วดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กยังมาทำเสียลูกจุดโทษในเกมนี้ที่มีความหมายอีกด้วย ต่างกับโอนาน่าที่เหมือนเจ้าตัวจะมีความมั่นใจมากขึ้นตามลำดับนับตั้งแต่เป็นฮีโร่ในเกมแชมเปี้ยนลีกเนื่องจากเขาปัดลูกโขกเหน่งๆในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากดาวยิงทีมชาตินอร์เวย์ได้อย่างไม่น่าเชื่อจนทำให้เรือใบสีฟ้าพลาดนำหน้าสองประตูยังไม่น่าจะเป็นไปได้ อย่างไรก็ดีแม้จะเป็นรองแต่ท้ายครึ่งแรกผีแดงมีโอกาสจู่โจมไปสร้างปัญหาให้อริร่วมเมืองได้เช่นกันโดยเฉพาะสกอตต์แม็กโทมิเน่ที่ช่วงนี้ยิงประตูเป็นว่าเล่นแต่กองกลางทีมชาติสกอตแลนด์กระทุ้งจากเส้น สิบแปด หลาไปโดนเอเดอร์สันปัดทิ้งไปได้ยังน่าเสียดายจบครึ่งแรกแมนซิตี้บุกมาครองบอลได้มากกว่าบานเบอร์ถึง หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยิงได้มากกว่า เจ็ดต่อ สี่ ครั้งรวมทั้งส่งบอลเข้ากรอบมากกว่าเจ้าบ้าน สี่ต่อ สอง ครั้ง ประเด็นที่สี่ ครึ่งหลังผีงอหัวไม่ขึ้น กลับมาครึ่งหลังเอริกเทนฮากตัดสินใจแก้เกมด้วยการเปลี่ยนเมสันเมาท์ลงไปแทนโซฟิยานอัมราบัตที่ยังสร้างผลงานได้ไม่ดีพอแถมมีใบเหลืองติดตัวอย่างน่าเคกโลกหากแต่อดีตสตาร์ทีมเชลซีก็ไม่ช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเกมที่ดีขึ้นแต่อย่างใดซ้ำร้ายแมนซิตี้เป็นฝ่ายบุกใส่เจ้าถิ่นอย่างไหลลื่นมากกว่าครึ่งแรกด้วยซ้ำและมาเบิกสกอร์เพิ่มอีกจนได้จากลูกโขกของเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งจะว่าไปแล้วเกมนี้ศูนย์หน้าทีมชาตินอร์เวย์น่าจะทำแฮตทริกได้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ดีฮาแลนด์จัดการแอสซิสต์ให้ฟิลโฟเดนซัดลูกปิดเกมพาทีมบุกมาเฮฮาที่โรงละครแห่งความฝัน สามต่อศูนย์ ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายซึ่งทำให้กองเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนหนึ่งลุกออกจากสนามทันทีแม้เกมจะยังไม่ยุติครบ เก้าสิบ นาทีแมนซิตี้ยังเหนือกว่าทุกด้านจากตัวเลขการครองบอล หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมทีมของเป๊ป กูดิโอลาได้สองยิงมากขึ้นเป็น ยี่สิบเอ็ด ครั้งและเข้ากรอบถึง สิบ ครั้งขณะที่ผีแดงได้ยิงรวมกันทั้งเกม เจ็ด ครั้งและเข้ากรอบ สาม ครั้ง ประเด็นที่ ห้า สังเวียนโปรดของเป๊ป หลังจบศึกผ่าเมืองนัดล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสียท่าคารังให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกอย่างต่ำ สาม ประตูเป็นครั้งที่ สาม แล้วโดยครั้งแรกเสียไป หก ประตูต่อหนึ่งเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด และ สาม ประตูต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันสิบสี่ และล่าสุด สาม ประตูต่อศูนย์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งนับเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดในการบู๊กับทีมคู่แข่ง สอง ราย เช่นเดียวกับที่พวกเขาถูกลิเวอร์พูลปู้ยี่ปู้ยำแบบเดียวกันนี้ ด้านกูดิโอลาพาทีมแมนซิตี้บุกมาชนะที่โอลด์แทรฟฟอร์ดได้เป็นครั้งที่ เจ็ด แม้จะเป็นครั้งแรกที่กุนซือชาวสเปนนิดพาทีมคว้าชัยชนะได้อย่างต่ำ สาม ประตูก็ตาม ขณะที่อาร์เซนอลเป็นทีมเดียวนอกเหนือจากผีแดงที่กูดิโอลาบุกไปเก็บ สาม แต้มได้มากที่สุดรวม แปด ครั้งซึ่งขณะนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้เกมลีกเป็นนัดที่ ห้า แล้วจาก สิบ นัดแรกนับตั้งแต่เริ่มซีซั่นซึ่งเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดของพวกเขานับตั้งแต่ซีซั่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และนี่ก็เป็น ห้า ประเด็นที่เรือใบสีฟ้าบุกขยี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคารังแบบไม่ไว้หน้างานนี้กว่าจะกู้หน้าได้ก็คงเป็นเลกที่สองของซีซั่นมาดูกันว่าครั้งหน้าแมนเชสเตอร์ยังคงจะเป็นสีฟ้าอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ก็จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน